มาคลิปที่แล้วครับ ผมครับ อัปโหลดตัวคลิปเนี้ยขึ้นไปแล้ว แล้วก็วิธีตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ถัดมานะครับที่จะทำก็คือเดี๋ยวเรามาโมวิดีโอที่เราอัปโหลดไปแล้วนะ ที่ผมว่าจะมาใส่รายละเอียดนะ เนี่ยก็คือมาเลือกที่แก้ไขวิดีโอก่อนนะครับ เออพอเลือกที่แก้ไขวิดีโอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีหน้าจอที่เหมือนตอนตั้งต้นนะเนาะว่าเราได้ใส่รายละเอียดอะไรไปบ้างนะครับ เอ่อทีนี้หลักๆที่ผมจะมักจะทำเนี่ยอย่างถ้าถ้าใครเป็น affiliate สินค้าก็อาจจะลงลิงก์สินค้าไว้ที่คำอธิบายได้นะอืมอันนี้พอดีผมทำเป็นเหมือนกับคู่มือเอาไว้ทำตามได้อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็อาจจะทิ้งลิงก์ที่เกี่ยวข้องเออของคลิปนี้เอออย่างที่หนึ่งนะ อันนี้ผม copy มาแล้วนะ copy มาแล้วก็คือจากในคลิปเนี่ยแหละ เจ้าลิงก์เนี่ยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าคลิปที่เกี่ยวข้องหมายถึงอะไรนะ ผมก็วางแบบดื้อๆเลย เออเห็นไหม มันจะได้รายละเอียดของเจ้าสินค้าวันแม่นะ อืม ผมก็ copy รายละเอียดอย่างนี้มา แล้วก็เอามาใส่ที่ description ของเจ้าอะไรอ่ะ YouTube นะ ช่องของคลิปนี้ เออจะใส่อะไรไปก็ได้ครับ ที่จริงมันเป็นคำบรรยายคลิปเนี่ยแหละ อืมพวกที่เป็นสติกเกอร์หรืออีโมจิเอามาใส่ตรงนี้ได้นะ อืม เดี๋ยวคลิปถัดไปค่อยทำ ถัดมาครับ อาจจะที่ที่ดูกันได้นะ ก็จะเป็นตัวลิงก์นะ เดี๋ยวหาลิงก์แป๊บนึงนะ ไม่รู้เอาไปไว้ไหน เออที่บอกว่าลิงก์ที่เกี่ยวข้องนะ ก็คือตอนต้นคลิปอ่ะ ผมมีไอตัวนี้ เออเช่น Google อ่ะ วันเนี้ยมันยังยังมีควันหลงวันแม่อยู่ มันก็เลยมี keyword วันแม่เห็นไหม สิบสองสิงหานู่นนี่นะ เออ แล้วก็มี keyword ช่วงโอลิมปิก มันก็เลยมี keyword อยู่ เนี่ย เราไปตามข่าวสารกันได้ ราคาทองนะ ปลาหมอ เมื่อวานผมก็เจอว่าปลาหมออยู่นะ โอเค ผมก็จะเอามาใส่ลิงก์ไว้ให้ เออ ลิงก์นี้คือ ควรเรียกว่าอะไร Google Trend นะเรียกตามเขาก็ได้ Google Trend เผื่อใครดูคลิปนี้แล้วจะเอาไปใช้นะ ก็ทำแบบนี้ได้ นะ เอ่อ เดี๋ยวผมแชร์ อันหนึ่งให้ นะ คำว่าแชร์อันหนึ่งให้คืออะไร มันสามารถที่จะ ลงนะครับ ตัว ที่บอกไปเมื่อกี้นี้ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอ copy ไปก่อน อันนี้ copy มาจากที่อื่นแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้นะ มันเป็นรูปนิ้วเพื่อบอกให้คลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เอาของมาที่นี่ออกก่อน เนี่ย ทำรูปคลิกนี้ได้ แล้วก็ ถ้าอยากจะบอกว่าที่นี่คืออะไรก็อาจจะใช้ รายละเอียดให้มันสื่อได้ เช่น นี่ นี่ มันก็จะแยกเป็นสองหัวข้อแล้วนะครับ เออ แล้วก็ Accesstrade ที่บอกว่า สามารถ invite ให้คนมา ทำ affiliate เหมือนเราได้ ก็จะมีที่ Accesstrade นะ นี่ล็อกอินมาแล้วนะ ใช้ล็อกลิงก์ที่ต้องการแชร์ให้เพื่อน เผื่อใครอยากทำหรือดูคลิปผมแล้วเกิดนึกสนุกอยากทำขึ้นมาอะไรเงี้ย มันจะมี เป็นโปรแกรม Publisher Referral Campaign นะ ก็จะมีแนะนำเพื่อนมาเป็น Publisher กับแนะนำเพื่อนมาเป็น Influencer นะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป นะ ซึ่ง ถ้าผมทำผมก็ปึ๊บอาจจะ copy แบบนี้มาก่อนนะ แล้วก็ มาใส่เทคว่าเป็นลิงก์ที่เกี่ยวข้องได้ นะ เผื่อใครอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แนะนำเพื่อน ให้มาทำ ผมก็ เริ่มจากการทำอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะ ถูกบ้างผิดบ้าง เออ แต่ว่ามันก็ ก็เรียกว่าอะไรดี ก็ได้ skill <laughs> ระหว่างนี้ อืม skill แบบว่า ทำการสร้างรายได้ออนไลน์อะไรเงี้ยนะ อ่ะ เผื่อใครอยากทำ ทิ้งไว้กัน มีโอกาส ไม่เสียหลายที่จะทำนะครับ ปีไป แล้วก็วาง ถ้าเราเหมือนเดิมนะ ถ้าเราอยากให้เห็นให้เด่นชัด เราก็ ปักหมุดสักเล็กน้อย อ่ะ นะ ใครอยากมาทำแบบนี้บ้างก็ยินดีครับ แล้วก็อยากจะ พูดคุยสอบถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปเอาคุยกัน อันนี้ยินดีแบ่งปันนะครับ เรื่องวิธีการทำนู่นนี่นั่น นะ ก็มันเป็นระบบ referral นะพอให้แนะนำได้เราก็แนะนำ อ่าเรียบร้อย ลิงก์ที่เกี่ยวข้องของคลิปนี้นะครับ ผมก็ปักมาหมดแล้ว แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมใส่ในส่วนของสัญลักษณ์ได้นะ อาจจะใช้รูปนะ ในการมาแปะแบบนี้ได้นะ จริงๆหลายๆคลิปที่ผมทำในช่องผมก็เคยแปะอะไรแบบนี้ไปเยอะอยู่นะอ่ะนี่ก็น่ารักน่ารักดีนะครับอ่ะเรียบร้อยทีนี้ครับ เวลาเราจะทำ keyword ใดๆก็ตามให้คนค้นหาเนี่ย อย่างเช่นคลิปนี้เท่าไหร่ละ เจ็ดนาทีละ อันนี้ผมใส่ลิงก์ใต้คลิปก่อนเนาะ คลิปนี้เอาไงดี ไปต่ออีกหน่อยแล้วกัน มันก็ทำได้อีกหลายอย่างนะ โอเค เราค้นคำของ keyword นิดนึง accesstrade นะครับ ถ้ามีคนค้นเขาจะค้นคำว่าอะไรนะ ก็ง่ายๆมาที่ Google ก่อนเนาะ แล้วก็วางลงไปครับ แล้วก็ enter เออเขาจะขึ้น accesstrade มานี่แหละนะ แล้วก็มีคลิปที่เป็นวิดีโอของคนที่เขาติด index กับทาง Google ติด index คือมีเขาเรียกว่าอะไร มีคุณ Google เขาแนะนำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เนี่ย เขาก็จะมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นี่เห็นไหมครับ มีคำว่า และคนยังค้นหา อันเนี้ยมันคือ keyword ที่มีคนค้นเนี่ยนะ เราสามารถเอามาทำเป็นแฮชแท็กได้กับเอ่อแท็กเอาไว้ให้คนค้นหา วิธีการผมก็ง่ายมากนะครับ ก็คือจะ copy แบบนี้มาเลย แต่ affiliate เว็บพนันมันไม่ไม่แนะนำนะครับ ไม่ไม่ดีครับอันนี้เรา copy มาก่อนนะครับ แล้วก็มาคัดใช้นะครับ ก็กดที่ Notepad ขึ้นมาเออมันจะมีอันนี้งานเก่าที่ผมเคยทำทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวทำอันใหม่ นี่นะครับ วิธีการทำก็คือ copy ตัวเหล่านี้มาวางพอวางเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็มาใส่แฮชแท็กข้างหน้าคีย์ที่มีคำค้น คือแน่ๆแล้วอ่ะว่าตรงเนี้ยมันจะมีคนหาแน่ๆนะครับเออกดแฮชแท็กเข้าไปช่วยในการค้นหาเว็บพนันไม่เอานะครับ ไม่ดีทิ้งไปครับ จากนั้นก็ copy ตัว keyword อันนี้มานะครับ copy เสร็จแล้วยังไงต่อเอ่ย กลับมาที่วิดีโอของเรานะครับ ก็มาต่อท้ายด้านล่างนะครับ ผมชอบเรียงให้มันเรียบร้อยก็เลยมาต่อท้าย เออเราใส่แฮชแท็กไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าคลิปนะครับเนี่ยไอ้ plugin ที่ผมเคยบอกว่ามันช่วยเรื่องการดู เอส อี โอ นู่นนี่นั่นนะแล้วก็มี checklist เห็นไหมครับ ก็ทำตาม checklist ของ True เพื่อให้วิดีโอของเรามีโอกาสติดอันดับดีๆของการค้นหานะครับโอเคทีนี้ครับเขาจะให้เพิ่มแท็กนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับที่เป็นเอ่อ suggest ของตัว keyword ขึ้นมาให้เนี่ย ถ้าใครไม่มีตรงนี้ไม่ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเกิดจากผมลง vidIQ กับ TubeBuddy ไว้นะครับ เขาก็มี key แนะนำมาเบื้องต้นพอกดบวกปุ๊บมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับกดบวกไปก่อน คือมันเป็น key แนะนำมานะก็ใส่เข้าไปได้ เดี๋ยว vidIQ กับ TubeBuddy ว่ากันอีกทีนะครับ ทีนี้ครับมาที่ Word เอ่อขอไป Notepad นะครับ ที่เราสร้างเอาไว้ตรงนี้นะปกติแล้วเนี่ยมันจะ Copy ไปวางก็ได้ แต่ว่าตัวคั่นนะครับเขาจะใช้ตัวลูกน้ำนะครับ เดี๋ยวผมส่องจอก่อนเออข้างหลังยังตัดต่ออยู่เลยเออเนี่ยนะครับ วิธีการนะครับเรา copy แบบนี้ไปหนึ่งคำใช่ไหมไม่เอาแฮชแท็กนะครับ ให้เป็นคำเฉยๆถ้าติดแฮชแท็กไปด้วยเนี่ย มันจะหน้าตาแบบนี้นะเออมันมีแฮชแท็กอันนี้ติดมาด้วย ซึ่งเราไม่เอานะครับตรงนี้เราปิดกระบะไป วิธีการนะครับเผื่อใครทำเยอะมันต้องการใช้ทั้งหมดห้าร้อยตัวอักษรนะวิธีการที่จะทำให้เร็วนะครับเราก็กดที่คีย์บอร์ดของเรานะครับ ปุ่ม Control นะครับ แล้วก็ปุ่ม H H ฮ่องกงเนี่ยแหละครับวิธีแก้ครับก็คือเรานะครับคีย์ไปครับว่าเราจะทำการ ผมพยายามจัด layout อยู่เลื่อนได้ไหมเนี่ยขยายใหญ่เออเดี๋ยวนี้เขาจัด layout fix อยู่ตรงกลางเลยไหมครับอ้าวไม่ได้ละโอเค ย่อไปกัน เราจะทำการแก้ไขอย่างเงี้ยครับเราบอกว่าเราค้นหาเครื่องหมาย sharp แล้วก็แทนที่ด้วยลูกน้ำนะครับแล้วก็กด replace เนี่ยมันก็จะเจอตัว sharp อันแรกเนาะเราก็บอกว่าเรา replace all เลยแก้ให้หมดละเห็นไหมนี้ก็มาที่ตัว crop ให้หมดนะครับแล้วก็กด Ctrl C หรือใครไม่ถนัดก็คลิกขวา copy ในที่เลือกนะครับแล้วก็มาวางที่ตรงนี้นะครับอ่าจะเห็นได้แล้วว่าตอนนี้ hashtag กับนี่นะครับ hashtag ที่อยู่ด้านบน hashtag กับ tag ข้างล่างตรงกันแล้วเออนะครับ อันนี้ก็คือวิธีหา keyword นะครับ ว่ามันสร้างไง จะเห็นได้ว่าตอนนี้คะแนนตัว vidIQ เอส อี โอ Source ผมขึ้นมาละ เมื่อตะกี้มันยังศูนย์อยู่เลยเห็นปะตอนนี้ขึ้นมาเป็น สี่สิบเอ็ดจุดแปด ละ ถ้าเราจะทำ key เพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมในหนึ่งไฟล์เนี่ยคำค้น มันก็จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มีคำในการค้นหา อย่างเช่นในนี้ผมค้นคำว่า accesstrade ไปเนาะ มีคำว่าสินค้า มีคำว่า Lazada มีคำว่าวันแม่นะ ผมลองหา keyword วันแม่อีกอันหนึ่งคลิกขวาก็ copy ไป หรือใครจะพิมพ์ก็ได้นะตรงนี้ เมื่อครู่ผมหาตัวนี้ใช้คำว่า accesstrade แล้วนะผมไปที่นี่เหมือนเดิม Google ช่วยท่านได้ วันแม่ครับ วันแม่มี key อะไรให้เราได้บ้าง เออ เนี่ยครับ จะมี key ที่เลือกไว้นะครับ คำค้นที่อาจจะเกิดขึ้น อันนี้ก็ก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะใส่ hashtag ยังไงนี้ลองผมก็มา copy นะครับ ทำคล้ายๆเดิมครับ เมื่อสักครู่ครับ copy ครับว่าคำที่มีคนค้นนะครับ จากนั้นเนี่ย แล้วก็มานี่ครับเหมือนเดิมครับ enter มาแล้วก็วางนะฮะ อันนี้คือมีคนค้นแน่ๆนะครับ แล้วก็มาใส่ hashtag ข้างหน้าครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าค่า เอส อี โอ ผมจะขึ้นไหมนะ อันนี้ที่จริงอ่ะมันมี tool ที่ทำบน Excel ก็ได้ แต่ว่าผมอยากจะทำบน อ่า Notepad มันจะได้เห็นง่ายๆเนาะก็คลิกขวาที่ไป copy โอเค ได้คีย์มาแล้วนะครับ ก็กลับมาที่วิดีโอเราอะแล้วผมก็มาต่อข้างล่างด้วยชุดคีย์ที่สอง เออวันแม่ตึ๊ดๆเออหัวข้อวันแม่ตึ๊ดๆเสร็จปุ๊บคลิปนี้เท่าไหร่ละสิบสี่นาทีนะครับ เหมือนเดิมครับ เรา replace hashtag ด้วยตัวลูกน้ำแล้วก็กด replace all แล้วก็มา copy อันนี้ครับไป เออคือมาข้างล่างนี่ครับ แล้วก็วาง เออจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมใช้คีย์อักษรไปอ่ะสามร้อยเก้าสิบตัวละนะไปดูนี่ฮะ เอส อี โอ เพิ่มขึ้นมาอีกกระต่ายหนึ่งนะครับ สี่สิบสี่จุดสามทับร้อยยิ่งเข้าใกล้ร้อยยิ่งดีนะครับ ผมบอกเลยนะจากที่เคยทดลองมา เรามาดูว่าเราขาดอะไรไปบ้างนะ ที่เราขาดเนี่ยคือมีคำว่า accesstrade แล้ว มีคำว่าวันแม่แล้วนะครับผมลองคีย์คำว่าสินค้า ลาซาด้า ดูครับ copy อีกทีหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมครับมาใส่ปึ๊บ เออดูนะครับ สินค้า ลาซาด้า มีคีย์อะไรให้ผมเล่นบ้างครับเนี่ย อันนี้คือคีย์ที่ Lazada มีคนค้นหาอยู่เนี่ย มี Shopee มาด้วยนะครับ พิมพ์คำว่า Lazada Shopee ติดมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ copy ไป copy แล้วก็มาที่ตัว Notepad นะครับทำเหมือนเดิม อันนี้คีย์ที่สามแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ผิดถูกไม่เป็นไรนะครับอันนี้ลองดูครับลองได้ครับบางทีที่ผมลองทำแล้ว มันช่วยในการค้นหาได้ดีมันก็ก็มีครับทำแบบนี้ไปครับขวา copy ก็มาที่วิดีโอของเรานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับคีย์ที่สามของผมนะ วางคลิปลงไป เออสินค้า ลาซาด้า มี Shopee ติดมาอยู่ต่อไปนึง ตรงนี้ได้ ห้าพัน เทคนะตอนนี้ผมใช้ไปพันกว่าละ เท่ากับตอนนี้ผมจะมีคำว่า accesstrade สินค้า ลาซาด้า แล้วก็คำว่าวันแม่นะครับครบละ มาดูวันนี้นิดนึงครับ สี่สิบสี่จุดสาม อยู่นะครับ มาดูที่เพิ่มแท็กครับ ตรงนี้ผมเหลือที่ให้เล่นอีกประมาณหนึ่งร้อยสิบตัวนะเพราะฉะนั้นก็กลับมาที่เทคครับก็ copy ตัวนี้ไว้อยู่แล้วก็ต้องแก้ให้เป็นตัวลูกน้ำนะครับข้างบนจะใช้แฮชแท็กข้างล่างจะใช้ลูกน้ำนะกด replace ออกไปปึ้ง อ่ะได้ลูกน้ำมาแล้วนะก็ copy นี้ไปปึ๊บ แล้วก็วาง อ่ะ เกินนะ เกินมาห้าร้อยห้าสิบหกเวลาเวลาที่เกินเนี่ยปุ่มบันทึกมันจะหายไปนะตรงนี้จะไม่ให้บันทึกนะเราต้องลบคำใดๆออกไปที่จะไม่ให้เกินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ครับเมื่อสักครู่ค่า เอส อี โอ ผมสี่สิบ เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบสี่จุดสามหรือไงไม่รู้อ่ะเนี่ยขยับมาเป็นสี่สิบห้าละเห็นไหม เนี่ยมันจะช่วยเรื่องการค้นหาได้นะใครทำคีย์เจ๋งๆนะเอาตรงนี้ใกล้ร้อยอ่ะเออติดหน้าแรก Google เลยอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะเอาเอาไปลองทำกันดูก่อนครับลองเล่นดูอะไรเงี้ย อืมทีนี้ถ้ามันเกินแล้วเราบันทึกไม่ได้เราต้องเลือกนะครับว่าเราจะลบอะไรออกนะครับ เออ เออ ผมเอา อะไรที่มันดู อะไรดี คือหัวข้อ Lazada Lazada เอา Shopee ออกแล้วกันนะนี่ผมทำ Lazada เป็นหลักเนาะ ลบ Shopee ออกอ่ะห้าสี่เก้ายังไม่พอนะครับต้องหา ลบอีกนะครับ เออ ผมเอาอันนี้ออกนะ ปึ๊บ เนี่ยยังไม่พอนะห้าร้อยยี่สิบสองต้องหาเรื่องลบอีกนะครับ เอ่อ affiliate เป็นคำแนะนำของเขาเอา accesstrade อวยพรวันแม่วันแม่สากล หัวข้อวันแม่แห่งชาติ อืมคีย์ค่อนข้างต้องมาเลือกในการลบนะเอา login ออกแล้วกัน เออห้าร้อยสองยังไม่พอต้องลบอีกนะครับ เอา affiliate คือหรือ affiliate program นี้ affiliate คือออกมานะลบอย่าง อ่ะ คีย์ผมกลับมาเหลือ สี่ร้อยแปดสิบหก สามารถกดบันทึกได้นะครับตอนนี้นะ ก็ อันนี้เป็นคำแนะนำเนอะ แต่ไม่เป็นไรอะ ลองดูว่าเป็นไงบ้างยัง สี่สิบห้าเหมือนเดิมอยู่แต่ปุ่มบันทึกผมบันทึกได้นะจังหวะนี้นะผมกดบันทึกไปก่อน อืม อ่า ได้แล้วครับ ทีนี้ข้างล่างมันยังไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มนะคลิปนี้ยาวมากคลิปนี้ยี่สิบนาทีแล้ว เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่า วิวิด วิด ไอ คิว เอ่อ เอส อี โอ Storm ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็บันทึกไปเรียบร้อยฮะ เออ ทีนี้วิธีการนี้เนี่ยมันก็ก็ผมก็ทำกันหลายคลิปอยู่นะแล้วเดี๋ยวทำซีรีส์อันนี้ผมอาจจะเพิ่มเติมอันนี้ไปนิดนึงนะครับว่า อี พี หนึ่งอ่าแล้วเดี๋ยว อี พี สอง สาม สี่ ห้า ผมจะมีแรงทำขนาดนั้นไหมฮะ ก็จะทำประมาณนี้ต่อต่อกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ซีรีส์นี้ก็ถือว่า เดือนสิงหานี้ <laughs> ผมจะเริ่มทำคอนเทนต์ที่มันยาวเกินแปดนาทีขึ้นไปนะ เอาตามหลักเกณฑ์ YouTube เลยที่แบบเอาไว้สร้างรายได้ อืม โอเค กดบันทึกก่อนนะครับ ก็ ย้อนมานิดนึงครับ ปกติผมจะพยายามให้ ชื่อ Title แล้วก็ตัว Hashtag ตรงนี้ ให้มันตรงกันนะครับ นี่ อี พี หนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย ก็กดบันทึกนะครับ นี่นะครับ สี่ห้าเหมือนเดิมอยู่ ทีนี้เข้าไปดูผลงานเราสักหน่อยหนึ่ง เนี่ย อ่า นะ
มีแต่น้ำตา
พอดีผมเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย มันก็เลยมีโฆษณาเพิ่มขึ้นมา ไปโฆษณาไปก่อน อ่ะ รอนะครับ
ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกันแดดที่ประสิทธิภาพการกันแดดสูงมาก
อ่ะ
แล้วเนื้อเขาเป็นเนื้อ
ที่ผมมาละ
invisible นะคะ
อ่ะ ถามว่าที่
ไหม
ถามว่าที่ผมแก้เมื่อกี้นี้มันมาโผล่ตรงไหนนะมันจะมาโผล่ตรงนี้นะ
ไอ้แน่
ตรงกดเพิ่มเติมเนี่ย เห็นไหม มันจะมีลิงก์ที่เราลงคลิปเอาไว้ แล้วก็พวกสัญลักษณ์ไอคอนมาลงใต้คลิปได้ เพื่อเน้นให้คนมากดดูได้ อันนี้ไป Google Trend นะครับ ก็กดปึ๊บ มันก็เปิดแท็บใหม่มา Google Trend กดอันนี้ไปสินค้า ลาซาด้า ที่เราติด Affiliate ไว้ ก็จะไปสินค้าที่เราเจาะจงอยากโปรโมทนะ ถ้าใครอยากโปรโมทก็สามารถทำแบบนี้ direct เลือกสินค้าได้ แล้วก็อันนี้ฝากไว้ด้วยเผื่อใครอยากทำ Accesstrade นะ ก็มีลิงก์อย่างเงี้ย มัน มันปรับมาเรื่อยๆนะ แต่ก่อนต้องมีมีเว็บไซต์มีอะไรของ ในการทำอ่ะ เออ แต่ก่อนนะ อันนี้ใช้แค่ Facebook ก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนผมสมัครมารุ่นทำเว็บนะ โอเค กลับมาที่อันนี้ต่อนะครับ ก็ จะมี detail ที่เราใส่แฮชแท็กไปนี่ เออ แล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์จริงๆก็ใส่ได้นะ คอมเมนต์ที่ผมชอบใส่ ผมก็จะใส่ประมาณนี้ คลิกขวา เหมือนเดิมไหม copy solution นะครับ แล้วก็มาวางที่คอมเมนต์ได้เรื่อยๆเลย เออ แล้วผมก็ส่งข้อความปึ๊บ เออ ถ้าใครทำแล้วแบบช่องมัน ไม่ใช่ช่องสิ คอมเมนต์มีคอมเมนต์รันเลย อยากให้คอมเมนต์เนี้ยมันอยู่คอมเมนต์บนสุดเสมอนะ เรามากดที่จุดจุดสามจุดตรงนี้นะ กดปึ๊บเข้าไป แล้วก็ปักหมุดครับ แล้วก็ปักหมุดความคิดเห็นนี้ ปักหมุดกัน เออ พอเรา pin หมุดปุ๊บ คอมเมนต์เนี้ยจะอยู่ข้างบนเสมอนะครับ ถ้ามีใครโปรโมทสินค้า หรือว่ามี product ของตัวเองเนี่ย ถ้าวางบนแพลตฟอร์มขาย Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมา pin คอมเมนต์อย่างนี้ได้ แล้วก็จะมีโอกาสในการขายได้มากขึ้น นะ ประมาณนี้คลิปนี้ซัดไปเกือบครึ่งชั่วโมง ไม่รู้จะมีใครดูจนจบได้หรือเปล่า ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ แชร์นะครับ วิธีการประสบการณ์ในการทำอะไรพวกนี้นะ อันนี้ที่ผมอ่านเนี่ยน่าจะเป็น อี พี สาม นะ เดี๋ยวผมใส่เอาไว้ว่าเป็น อี พี สาม ก็ติดตามซีรีส์นี้ด้วยแล้วกันนะ จะพยายามทำคลิป ที่มีประโยชน์นะ ผมไม่รู้ก่อนหน้านี้มีประโยชน์หรือเปล่า เออ นะ ก็ทำทำไปเรื่อยๆนะ โอเคฮะ ชอบคลิปก็ subscribe ช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะ มีกำลังใจทำคลิปอย่างนี้ไปนะ ว่า เนี่ย ผมเริ่มจาก อี พี ที่หนึ่งแล้วนะฮะ อี พี ที่สองตัดต่ออยู่ แล้วก็อันเนี้ย อี พี ที่สาม ไปแล้วฮะ ขอบคุณครับท่านนะครับ ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม ติดตามด้วยนะจ๊ะ subscribe เป็นกำลังใจกัน